ไม่สูงพี่น้องโซเชียลมีเดีย TikTok Facebook เฟซทั้งเสียงทั้งหมดมันได้ข่าวใจปเกี่ยวแต่ย้อนมาซับเลี้ยงในลองพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตที่พี่น้องเขาเล่มอ่าปรับหรือว่าเล่มเล่มสีเหลืองสีเขียวที่เตหมดเนาะเอาสีเหลืองกันเนาะที่เตหมดที่ตั้งไปที่กำพองไล่คิวไว้เย้าแต่ว่าไปไล่เฮ็ดเล่มออกมาเนาะตั้งสถานทูตเพิ่นไปเฮ็ดเล่มออกมาปันในนั้นค่ะเนาะเออก็ในกำพองกระถามตมตมว่าเตปั๊บอ่าเพราะว่าวีซ่าหมดกว่าเย้าอ่าจนกว่าเตไลเลี่ยมใหม่มาไลเอ่อตอนตาเตต่อวีซ่ากระทั่งปองนั้นระหว่างที่ไปไล่นั่นตมเตปั๊บวันห้าร้อยวันนั้นอันนี้ข้าก็อุบตั้งในจุ่มหาตั้งเกลิดปันปหาพี่น้องเขาว่าเตไลเต้มไลเต้นะครับเนาะก็เขาไล่อุบกันในปังกลุ่มโรงแรมให้บิดเกียงใหม่ที่ป่นมาตมลัดว่าเพราะว่าไผเลี่ยมหมดอายุยก็คิวไปถึงไปไล่เปลี่ยนเลี่ยมในนั้นแค่นตัวกะย้อนไว้รับรองไว้ที่สถานทูตที่กงสุลพม่าเนาะตอนตาเอาตัวนี้มาเก็บไว้เพราะว่าเมื่อไหร่สุไลเลียมมาเย้าในเอาตัวนี้มาแสดงต่อตมเมื่อสุดเตกต่อวีซ่านั่นพอตมปั๊บสุดเนี่ยเอาไว้รับรองสถานทูตนั่นกันเนตีตมนะครับเนาะจึงหือไล่ไล่จึงหือพี่น้องเขากับสิบมหาคาใจปล่อยเกี่ยวทางกำหนึ่งข้าก็ได้หาตั้งออกปันนะครับเนาะอันนี้ค่ะก้นตีอ่ำเป็นนายนาก้นตีหาลองส่วนละส่วนเป็นก้นตีอ่าตอนตาไม่ใจพี่น้องแห่งการเขาเขาเตียนลองพาสปอร์ตลองวัดลองไว้มีอย่างลีๆข้าก็มาลัดข้ามใจแน่นาข้ามใจบ็อกเกอร์ข้ามใจใครเงินสู่เจ้าใจ เอ ไอ เอ อาร์ ก็ไล่ไล่ต้องเสียเงินห้าร้อยพันเลยจังนั้นจังไหนข้ามใจคนจังนั้นเนาะอันนี้ข้ามาซับแรงในพี่น้องเขาเนาะพาสปอร์ตสีเหลืองที่กำพองว่าไล่คิวเหลือนที่หนึ่งไล่คิวเหลือนที่สองไล่คิวเหลือนที่สามแต่ช่วงระหว่างนั้นพาสปอร์ตก็หมดอายุวีซ่าก็หมดอายุนะครับเนาะแต่ระหว่างที่มันหมดอายุนั้นให้พี่น้องเขาก็ย้อนไปรับรองที่สถานทูตมาจ่ายไว้ก่อนเนาะอ่าเพราะว่าใบคิวเมลเหลวมันต่อเตแสดงต่อตมไล่นะครับว่าเนาะก็เพราะว่าตมเขาเตด้วยว่าช่วงนั้นมันเตปั๊มวีซ่าปันไผอมไล่เปิ้นโดด้วยตามมติครมว่าอ่ารุ่นไหลเป็นรุ่นไหลเพราะปั๊มไหลก็เตปั๊มเพราะปั๊มไหลก็ปั๊มปั๊มไหลก็ปั๊มนะครับเนาะแต่ว่ากำพองซ้ำว่าก็ถามด้วยที่ตมก็รายงานตัวกัดต่อวีซ่ามาว่าระหว่างในเตญาปั๊บวันห้าร้อย ห้าร้อยอันวันนั้นเขาแท้จริงมันเป็นเต็มเป็นเต้นั้นก็เขาก็ให้พี่น้องเขาก็ย้อนไปรับรองที่สถานทูตมาก่อนก่อนที่ไล่เลียมใหม่มาก่อนที่ไล่ต่อวีซ่านะครับเนาะเอาตัวนั้นไว้แสดงนะครับเนาะไว้แสดงหรือไว้เปี้ยในเจ้าหน้าที่เขาเมื่อพี่น้องเขาไล่กว่าเปลี่ยนวีซ่าหรือว่าไล่กระต่อเล่มใหม่ในนั้นกันเนาะย้ายเล่มใหม่นะอันนี้ก็ป่องแรงในพี่น้องเขาเนาะตั้งจุ่มห่มตุ่มแห่งการยันเมืองก็ไล่อุบกลุ่มตั้งเจ้าหน้าที่ตมเย้านะครับเนาะพอจึงหือไล่ไล่จึงหือใจไล่ไล่เฮาเขาต่างก็มาหาตั้งออกห่มกันวันที่สู่เขาไล่เลี่ยมนั่นก็ตอบมาปันใจเพื่อเกี่ยวนะครับเนาะไม่ส่งค่ะยินจมว่ามีอย่างลีๆแต่มาป่องข่าวพี่น้องเขาทางกำหนึ่งจอย